โอเค ผมว่าจะไม่แกล้งวินะ ผมว่าจะไม่แกล้งวินะ ผมปรับใหม่ละ ปรับใหม่แล้วก็เฮียละ <coughs> ผมว่าจะไม่แกล้งวินะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่
มาจะบอก มึงเข้าไป
<coughs> ตรงไหนพี่ตรงไหน
มึง stream ให้ดูได้ปะ
อ่า ผม stream อยู่ตอนนี้
ไม่ต้อง stream ตั้งค่าไอจอไลฟ์อะก่อนขึ้นไลฟ์อะ
อ๋อทำไว้เดี๋ยวนะ ต้องของขึ้นไลน์ด้วย
มันต้องก่อนขึ้นไลฟ์ตั้งค่า
ได้เดี๋ยวผมปิดไลน์ก่อน